หนี้ขาดอายุความแล้วต้องจ่ายหรือไม่ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ไว้ก่อนก็คือ แม้หนี้จะขาดอายุความไปแล้ว แต่คุณก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่นะ เจ้าหนี้ยังมีสิทธิ์ทวงหนี้และมีสิทธิ์ฟ้องคดีได้อยู่ เพียงแต่เมื่อหนี้ขาดอายุความไปแล้ว กฎหมายให้คุณเลือกได้ว่า คุณจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้ คุณจะจ่ายก็ไม่ผิด ไม่จ่ายก็ไม่ผิด อยู่ที่ความพอใจของคุณเลย ถ้าคุณไม่อยากจ่าย คุณต้องตั้งใจฟังในสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ให้ดี นั่นก็คือ เมื่อเจ้าหนี้มาทวงหนี้คุณก็อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร รอให้เขานำคดีไปฟ้องก่อน แล้วคุณค่อยจ้างทนายเพื่อสู้คดี โดยสู้ว่าคดีขาดอายุความแล้ว ซึ่งถ้าทนายตั้งเรื่องตั้งประเด็นถูกต้อง คุณก็จะชนะคดีทำให้คุณไม่ต้องจ่ายหนี้ ข้อสำคัญก็คือ คุณต้องไปศาลเพื่อสู้คดีนะ ถ้าคุณไม่ไปสุดท้ายคุณก็จะแพ้คดี และต้องจ่ายหนี้ให้เขาในที่สุด แต่ถ้าคุณสมัครใจที่จะจ่ายหนี้เพื่อรักษาเครดิตของคุณไว้อยู่แล้ว คุณก็จ่ายหนี้ได้ตามความพึงพอใจของคุณได้เลย เมื่อจ่ายไปแล้วก็แฮปปี้ทั้งสองฝ่าย แต่จ่ายแล้วคุณจะเรียกคืนภายหลังไม่ได้